ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ airport นะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินไปหาน้องๆ ไม่รู้ตัวอยู่อะไรแน่ๆเลยฮะทุกคนแต่ละคน เราแบบแอบถ่ายเขา <laughs> ไปทักทายครับดีกว่า แล้วฉันจะเข้าไปอย่างไร เมื่อเธอ ขนาดนี้แล้ว งงเลย ควงหนึ่ง ตอนนี้น้องไม่น่าจะรู้ว่ากำลังไลฟ์อยู่ โอ๊ยแป๊บนึงนะครับ กำลังจะไปหาน้อง ฮัลโหลไลฟ์อยู่นะ ฮัลโหลไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕하세요
안녕하세요
저는 zeenunew 입니다
นูนิว
누뉴
งานเปิดตัว
ไตเติ้ลสาวตอนเปิดตัว
ของ DMD Land
เอ็นนูนิว사랑해
ถามเขาก่อนไหม
โอปะ사랑해แม่แม่사랑
เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปก่อน
ครับผม
ไปหาอะไรกินกันเถอะ
ข้าวมาก
ไป
มาแม็กหิวสุดแม็กต้องตามหา
เขาบอกเลยว่าวันนี้เราเพิ่งกินอาหารไปแค่มื้อเดียวแล้วก็เป็นมื้อเล็กๆด้วย
โอ้โห
หิวใช่ไหมไปเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรกิน
ไป
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรอะไรอร่อยๆถ้าจะแนะนำ
เอออร่อยแต่ไม่แต่อร่อยอร่อยแต่ไม่แซ่บนะครับ
แล้วถ้าอร่อยและแซ่บนี่ต้องกินที่ไหน
โอ้ยมีกล่องอยู่นี่ไงเดี๋ยวไปกินได้เลย
อ๋อเหรอ
<laughs>
ไม่ เที่ยว นี่ดูครับ ตัวติดกันมากกับไบเอลลี่
ใช่
เอ๊ะ
ไหนมา
แค่กุไพโย
ไปใครอ๋อ
แค่กุไพโย แค่กุไพโย ไม่รู้พูดถูกไหม
หิวแล้ว
ได้หิวแล้วตอนนี้
ต้องไปกินข้าวกันเถอะ
นี่ไหมนี่ไหม
โอเค หิวข้าวอ่ะ ความวุ่นวายนี่ทุกคน ไม่มันมีร้านตรงนั้นไม่มีเหรอ
ร้านที่คนเยอะ
แล้วถามให้ไหม
ตอนนี้คนเยอะถามเลยด่วนด่วนด่วน มาพูดคุยหน่อยเมื่อกี้เราหายไปกันนะครับ zeenunew
ครับ
ตื่นเต้นมากแค่ไหนฮะ
ตื่นเต้น เท่า ความรักที่มี ให้ ที่มัน
เออ รู้นะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยอยากไปแล้วแบบ
เออ
อยากแบบ อยากเป็นบรรยากาศไปอยู่เกาหลีไปเห็นบ้านเมือง
ไม่เคยไปใช่ปะ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเลยครับ
ตื่นเต้นไหม มีคนบอกว่าเหมือนส่งหนูนิวไปเกาหลีมากกว่าหนูนิวไปเที่ยวเกาหลี
กับส่งกลับประเทศเหรอ
เหมือนส่งกลับประเทศเกาหลีนะฮะ เหมือนหนูกลับประเทศบ้านเกิดไหนเราพูดไหนลองร้องเพลงเกาหลีให้แบบว่า
อืม
ให้แบบ
อืม
บรรดาแบบว่าเขาเรียกว่านะ โอปป้านูนาเขาแบบว่า
อ๋อโอป้าลูน่า
เขาปริม
น้องอะไรดีอ่ะ น้องอะไรดีนะ
สลาเฮโยเหรอ
사랑해요 고마워요 따뜻하게 나를 나죠
อ่ะเพลงเซเลบริตี้ก็ได้มา คนชอบไอยูใช่ไหมเรามาเดินไป
잊 지마 난 그리
เอาเพลง
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปดีกว่า
ไลฟ์อยู่
เมื่อกี้เหรอ สโกพายโอเนี่ย
ฮะ
สโกพายโอเนี่ย
ตอนนี้ 4,900 ตอนแรก 9,800 เลย ชินจา นี่นะคะพี่แอนดี้
멋 있어요
เป็น Korea Chinese อยากไปประเทศจีนเหมือนกันนะ เราจะได้ไปประเทศจีนกันไหม อยากไป
ใช่ถ้าเปิดประเทศเราจะไปแน่นอน
yes ไปครับ ไปหาอะไรกิน เมื่อกี้แม็ก
ไม่ไม่มีแล้วครับตรงอย่างเดียวครับ
อ่ะไป เอาเลย
ลองเดินดูนี่ก่อนไหมพี่
ยังไง มาซีหน่อย
ยังไงครับยังไงครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นครับตอนนี้จินตนาการตอนที่เราขึ้นที่เกาหลีคนที่ เกียวชอนปะเกาหลีเกียวชอนกับงานที่จำไม่ผิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คิดถึงมากๆผมไม่ได้ไปเกาหลีนานมากครับตอนนั้นไปที่หลายตอนนี้ก็จะไปที่ร้อยแล้วแหละ รู้ถึงจริงๆ
ฮะ
เลย
ตื่นเต้น
ใกล้ไปจริง ไป หลังที่ออฟนี่มูมาใช่ไหมเนี่ยแผ่นทองเนี่ย
<laughs>
มูมาเยอะเนี่ยผมก็มี ตอนนี้หาร้านอาหารอยู่ครับผมเพราะว่า หิวมากๆนะครับผม อุ้ยสามทุ่ม 15นะครับผมตอนนี้ ประมาณ45 นาทีนะครับผม
โอเค
เข้าไปเหรอ
Subway ก็ Subway
นี่ไหม
เออ
อยากกินข้าวก๋วยเตี๋ยว
อยากกินข้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 ร้านนี้ร้านนี้ นั่งนี่เลย นั่งนี่เลย
เนี่ยร้านนี้แหละนี่
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
พี่เบิร์ดนี่นะ
อ่า เขา
อ๋อมันเป็นฟีดเหรอพี่
เป็นฟีดอะเอาไง
อืม อันนี้เป็นกล่องหมดเลย
ก็ซื้อ Subway มากินนี่มาได้ปะวะ
ถ้าใครอยากกิน Subway ก็ซื้อ Subway มานั่งกิน
ทำไมร้านอาหารคือหายไป น้องงองแงแล้ว น้องงองแงน้องหิว งองแงไหม
อันนี้เป็นพวกแซนด์วิชตรงนี้เป็นพวกแซนด์วิช
<laughs>
เอาสรุปพี่เข้ากล่องนี้เลยไหมหรือว่าไง
เนี่ยแหละพี่
นั่งได้หละปะ ตอนนี้ทุกคนก็คือหิวกันไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้เลย
ทุกคน ทุกคนต้องใจเย็นกับผมนะ อ่ะปล่อยให้เขาไป ซีฝากซื้อด้วย ฝากซื้อ Yeah หิวไหม
สุดๆตอนนี้กำลังวุ่นหาร้านอยู่ตอนนี้หิวมากแต่อยากกินอันนี้
โอ้ยฝากซื้ออีกได้ไหม
เออก็ฝากซื้อเหมือนกัน
ฝากหมดเลยก็คือ ยังไง
ขอบคุณครับพี่ออฟ เราไปดูทาโก้
ทุกคนหิว อันนี้เรื่องจริงฮะ นะ เดี๋ยวฝาก zeenunew ซื้อ แต่เราเป็นสายกินข้าวอ่ะ เป็นไงครับคุณจะกินอะไรคุณติวเชอร์
คนอื่นไปร้านนู้นมาเลยผมก็น่าจะต้องไปร้านนู้น
<laughs> โอเคครับ
หิวมาก
โอเค
ไปกินข้าวด้วยกันครับทุกคน
อืม หิวข้าวอ่ะเป็นคนขาดข้าวไม่ได้ ไปหาแมกนัทก่อนนะครับทุกคน แม็กกินอะไรอ่ะ อย่าพูดภาษาอังกฤษเป็นคนที่ดี โอเค ตอนนี้ ผมก็อยู่ในความ งงงวยนะครับว่าจะไปทางไหนดี มือถือร้อนไม่ไหวใช่ครับ ไหนใครซื้อไลฟ์ดูบ้างนะคะที่เกาหลี Sorry ครับ ฝากซื้อหน่อยอะไรก็ได้ พี่กินอะไรได้หมด
ไม่พี่รับซื้อไปแล้วครับ
ได้เลย
พี่
สั่งเผื่อทุกคนนะครับผม
ซีเลี้ยงแล้วว้าว
ไหนแบบพูดภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีน ทักทายแม่แม่จีนหน่อย
大家好，你们怎么样？现在我们在飞机场，我们要去韩国了。
ถ้าผมเดินไป
จะไปเกาหลีแล้ว แล้วก็พูดอะไรอีกดีนะ อยากคุยกับทุกคนหมดเลย
งั้นเดี๋ยวมันอยู่นี่ก็ได้พี่ซี
嗯，现在很兴奋， <laughs> 好久没有去外国了。现在还跟我们的 DMD 团一起去，很高兴นะ ใช่ บอกว่าดีใจมากเลย
你好，中国粉丝们，我是你好。I love you so much. It's so cute and handsome.
<laughs> งงนะ
งง
<laughs> เขาบอกว่าพี่ซีหาง่ายมากเลยค่ะวันนี้เพราะสีเขียว
หาใจง่ายใช่ครับผมก็ อยากให้ ทุกคนเห็นในรัศมีครับขนาดยืนข้างๆน้องน้องยังไม่เห็นเลย
อุ้ย
จริงนะครับผม
ไหนอ่ะ
อยู่นี่
ไม่เห็นไหนอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
ทุกคนกำลังจะรู้มากๆเลยเมื่อกี้ผมสั่งไปตั้งแบบว่า 2,000 กว่าบาทแต่ทำไมผมได้อันนี้มา
โอ้ยสั่งมาเยอะมาก
อุ้ยอันนี้อร่อยพี่บอกเลยอร่อยแกต้องเคาะไว้มันจะออกมาเป็นเม็ดๆเลย
มันกิน ได้เหรอ
เห็นไหมมันเป็นสีใสอร่อยมากเลยอุ้ยต้องกินแล้ว
ไม่ หนูกับเฮียไม่เป็นไรแต่พี่เป็นด้วยเหรอพี่แปลกพี่เข้าร่วมด้วยกันนี่แปลกด้วยกัน
<laughs> เขาบอกว่าสงสารพี่อ๊อฟมากสู้ชีวิตมากถ่ายก็ต้องถ่ายหิวก็หิวจริง เขาบอกว่าเขียวเหนียวรับทรัพย์
เขียวกินเขียวเหนียวซา
เดี๋ยวเรา เขียวเหนียวซับไม่ใช่เขียวเหนียวซับครับเขียวเหนียวใจ
อุ้ย
โอ้ย
ทำไมอยากถ่ายบ้างเหรออุ้ยอย่างนี้
เราถ่ายที่ต่อไป
จ้ะ ได้จ้ะ ยังไงครับ ยังไง ถ่ายอะไรกันน่ะ
หิวมาก
อะไรหมูหยิมชอบแกล้งอ่ะ
อยากยำยำ
เนี่ย
พี่ออมน่ากัดมาก
ง่ำมา เอาแดก
น่ากัด
ยิมยิมอยากรู้อย่างหนึ่งเฮียสั่งอาหารใช่ไหม
โอ้ย
ได้
เฮียจ่ายไปตั้ง2,000 กว่าบาทแต่เขาได้เนี้ยมามันกินได้ที่ไหนอ่ะยิม
ใช่มันกินไม่ได้
มันเป็นของจากต่างด้าวหรือเปล่า
มันกินได้
จริงปะเนี่ย
มันคือ UFO อันเล็กก็เปล่า
อ่ะ
ถ้าโยนไปแล้วมันจะขยายเปล่า
เฮ้ย
ไม่ตัวแม่อยู่ตรงนี้
ไหน
ใช่ แล้วเดี๋ยวเริ่มเกิดสัญญาณ
ทำไง จูนเหรอโอ้ย
อยู่อย่างนี้ แล้วตัวพ่อ
โอ้ย
ก็อยู่ข้างบน จะไม่มาฮะ
ยังไม่มา
ไหนจูนให้ดูหน่อย
แต่เดี๋ยวมันจะสั่นเองเพราะว่า
ถ้ามันสั่นมันจะเกิดอะไรขึ้น
ระเบิดนะโลกจะหมุน
หมุนเลยหมุนยังไง
แต่ตอนนี้ก็หมุนอยู่แล้วแต่ว่ามันจะ ทุกอย่างจะปั่นป่วนเหมือนแบบจะมี
ไหนไหนปั่นป่วนปั่นป่วน
มันปวดไง
ปั่นป่วนยังไง
แบบจะมีเอเลี่ยนเข้ามาบุกโลกมากขึ้นถ้าเกิดอันนี้สั่นเราต้องรีบหนีรีบหาที่
โอ้ย
อย่างนี้เหรอ
โอ้ยโอ้ย
งั้นไม่ได้กินนะไม่ต้องกินด้วยกันนะ
เอา เก็บไว้ก่อน
หิวอ่ะ
เดี๋ยวเราสั่งอาหารจากที่นี่ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเอาไปตรงที่
โอ้ย แต่ว่าอยากกินข้าวอ่ะอ่ะไลฟ์กันไปก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่ไปส่งโต๊ะตรงนู้นก็ได้
หิว
เดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวเธอไลฟ์กันไปก่อนไหม เดี๋ยวขอไปสั่งข้าวได้ไหมอ่ะ
หิว
หิวอ่ะ
อืมหิวแล้วอ่ะ
อยากไปอยากใกล้มากเลย
อืม
ไม่ควรใกล้
อ่า
มีคนดูสวัสดีครับ
มาก ขอโทษ
อ่า
69K คนครับผม
ครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวฉันมา
อ้าว
เอาไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไปสั่งข้าว
อ้าว
เอา
อ้าว
หิวไม่ไหว
เดี๋ยวไปสั่งข้าว
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พื้นต่างระดับ
เอาอีกแล้ว
พี่อ๊อฟอย่าแปลกไม่ได้ครับพี่อ๊อฟแปลกไม่ได้ครับ
อุ้ย พูดขาดขอใส่แมสหน่อย
Has a nice day in Korea. I'm proud of you. Thank you so much.
Thank you
Yes, love you much. Yes.
อืม ใส่เลยก็ได้
มูน่ารัก
ให้ถือให้หน่อย
อันนี้ถือเหรอ ตอนนี้เราก็แยกกันสั่งอาหารนะครับทุกคน มูยิมน่ารักใช่ครับมูยิมน่ารักครับ นี่มูยิม
Yo, 안녕하세요.
อ่าอันยอง See you in Korea.
Yeah, see you there.
I'm here. I'm here.
หืม
เมื่อกี้ไม่ได้สะดุดเมื่อกี้ตกพื้นต่างระดับครับ Have a safe flight. Thank you. Have fun นะคะ ได้ครับ Take care yourself. Take care yourself too นะจ๊ะ
หืม
You guys are so cute.
I'll be waiting for you in Korea.
In Korea.
Yay!
Yes. Coming soon. See you soon นะครับผม
Have a safe trip นะ Thank you นะครับ เมื่อไหร่อาหารจะได้
จริงหิวข้าวมากทุกคนคือแบบว่า มันอย่างที่บอกไปไม่ได้กินข้าวมา30 วันเพื่อมากินที่เกาหลี
โอ้โห ยังไม่จบอีกเหรอเฮีย
ยังไม่จบ
อันนี้กินไปมื้อเดียวเองกินไปแบบตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วก็ไม่กินอะไรเลยกินมื้อเดียวเลย ตอนเนี้ย
ทำไมครับเพราะว่าเราจะเก็บท้องกินที่เกาหลี อยากกินทุกอย่างที่ทางเดินผ่านอะไรน่ากินเราจะซื้อ
ใช่อยากกินทุกอย่างเลยซื้อมากินกินให้หมด
ร้านอาหารเราจะสั่งทุกอย่าง
หิวแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ให้ผมด้วยครับ
ฟิวเตอร์ว่าไงครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับเกาหลีครับ
ครับผมเจอกันนะครับมนุษย์โลกชาวเกาหลี
เจอกันนะครับมนุษย์โลกชาวเกาเหลา
แฮ่แฮ่
ชาวเตี๋ยวไก่
ต้มยำไหม
ขอบคุณที่รับมุก
โย โยโยโย เอาตั้งกล้องเลย
โอเคครับทุกคนก็ พักชมความหล่อของพวกเราสองคน
อ๋อ
แต่นั่งมองเฉย
เดี๋ยวเราลองอยู่นิ่งๆ ฮะ หนึ่งสองสาม เอากลับ
ยิ้มอย่าขยับสิ
เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร
ไม่รู้
หรอไป
เฮ้ยเราแบบไปหาอะไรตรงนี้กินไหม สั่งเพิ่มอ่ะจะได้ไม่เสียเวลา แต่เนี้ยเขาบอกว่าไปได้ถึง9 โมง โอเค
พ่อรู้เปล่า
งั้นเดี๋ยว
เวลาอีก20 นาที
จะอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวไปสั่งเองกินต่อ
โอเคมันก็ต้องรับผิดชอบอันนี้
อ้าว
บ๊ายบาย ไปด้วย
เอ้ย
บ๊ายบาย
เนี่ยเราก็อยู่กับเฮียตลอดเลยนะ
ที่โทรศัพท์พี่อ๊อฟอยู่ตรงนี้
โอเค ตอนนี้ก็มาชมความน่ารักของพวกเราสองคนโอเคพี่เอามาไปพอดี
เจ้าโทรศัพท์มาแล้ว
นะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวอยากขึ้นเครื่องแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวขึ้นเครื่องกันแล้วใช่ไหม
ได้
ใช่
หิวแล้ว
อืม อื
อุ้ย
ม
อุ้ย
อ้อนอะไรอ่ะ
หิวข้าว
หิวข้าว
ต้องฉันต้องเสียเงินเยอะแน่เลยอ่ะที่เกาหลีเพราะเธอกินกันเยอะแน่
แน่นอนเตรียมตัวเลยแน่ๆ
แน่ๆวันนี้มากระเป๋า
ๆแรงมากทุกคน
ป่าออฟป่าออฟ
หิวข้าวแล้วอยากกินข้าวที่เกาหลี
ทุกคนฝาก support พี่ออฟด้วยนะครับ
โดนไฟ
<laughs>
ได้ครับเดี๋ยวขายฟู้ด ขายของช่วยซื้อด้วยเอามาเลี้ยงน้องเนี่ย
เลี้ยงข้าวเราต้องได้กินเนื้อย่างเกาหลีทุกคน
ใช่เพราะพี่ออฟเลี้ยงจุกๆมาก
ใช่
พี่ออฟเลี้ยงให้ลูกๆอ้วนหมดเลย
ใช่ พี่ออฟทำให้อ้วน
อ๋อ
เฮ้ย
ใช่พี่ออฟทำให้อ้วนทุกคน
แรงมากโอเคครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอคนอื่นต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
กล้องลอยไปแล้วส่งไป
พลิกยังไงอ่ะ
ไป พี่ออฟต้องฟึบหายไป
พี่ออฟต้องวิ่ง
หนึ่งสองสาม อ่ะฟึบให้น้องเลย ยังไม่ปิดนี่ โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างครับน้องๆ คิวตี้พายของเรา เป็นไงบ้างครับคู่นี้
ยังสแกนไม่ได้
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อคู่นี้นะครับผมกำลังรอคิวอยู่นะครับผมก็ สั่งยังไม่เสร็จเลยครับผมแต่ว่าเราหิวมากเราเลยอัดกันเต็มแซนด์วิชเลยนะครับก็ครับผมก็ยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเมื่อกี้คู่เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับโซน เป็นไงบ้างพี่ออฟ
ส่วนก็นี่ไง
โซน
zeenunew เขากำลังถ่าย ทำคอนเทนต์เก่ง
คอนเทนต์เก่งมากเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์คู่แมงไม้นะครับ
รอดูเลย
จะมีอะไรให้ติดตามด้วยนะครับผมคือตอนนี้แต่ละคนบอกเลยว่าแข่งคอนเทนต์กันมากนะครับผมแต่ว่าเราจะ
<laughs> คือคนไม่ดู Official แล้วนะ
อ๋อเหรอ
เอาจริงๆคนไม่ดู Vlog Official แล้วเพราะคอนเทนต์พวกแกคือแน่นจริง
ก็จะมีบ้างสลับไปสลับไปสลับไปครับผม
คือตะลึงแต่ดูทุกช่องทางคือดีที่สุดนะฮะ
balance balance แต่ว่าต้องติดตามพวกเรานะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับรับรองว่าสนุกทุกช่องทางแน่นอน ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็แบบ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์รอบนี้ก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าอีกรอบนึงจะ ไลฟ์ไหมเผื่อทักทายก่อนบินก่อนจะเดินเข้านะฮะผม นะจ๊ะทุกคน นี่นั่งนี่ ให้กำลังใจผ่านแท็กได้นะครับ น้องๆน่าจะชอบอ่านเลยหนูนิว มาเดี๋ยวปิดไลฟ์รอบนี้ล่ะ ปิดไลฟ์รอบนี้ก่อน
สวัสดีครับก็
จ๋า
ทุกคน ติดแฮชแท็กเลยนะ
แฮชแท็ก คิวที่พายไปเกาหลี
ได้แล้วก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแฮชแท็กเหมือนกันเดี๋ยวรอประกาศ
พรุ่งนี้ได้นะครับผมตอนนี้แฮชแท็กถ่ายไปเกาหลี แต่ระหว่างที่ก่อนขึ้นเครื่องก็จะเข้าไปดูนะครับผมตอนนี้ขออนุญาต ไปกินก่อนนะครับ
กินข้าวก่อน
ไปกินก่อนนะคะทุกคนอาหารใกล้ได้แล้ว
ทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีอีกเพลงหนึ่งด้วยก็มาไลฟ์ร่วมกันได้นะครับ
ใช่ถ้ามีเวลาจะไลฟ์ถ้าไม่มีก็คือไม่ไลฟ์
ฝากพี่พายด้วยนะครับ
ครับ
ฝากพวกเราด้วยนะวันนี้แล้ว
จบด้วยเพลงเกาหลีจบด้วยเพลงเกาหลีจบด้วยเพลงเกาหลีจืดจืดจืด ต่อต่อต่อ
ต่อเหรอ